เออที่นี่เล่นจริงจัง
เออเก็บแรงเหรอ
อืมพวกเก็บแรงเฮียเก็บแรงในโหมดบาซูก้า กูให้เลือก
ว่า
ระหว่างรถถังกับโกดังจะเอาอะไร
เพื่อนบอกไม่อยากให้ตาม
เชิญ
ทำได้ดีสหายข้า
เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
มึงโดด
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงก็ตัดลมมึงไง <laughs> มึงก็ตัดลมมึงออกไป
เฮ้ย ฝากหยิบรถกระป๋องมาด้วย
โอเค
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ซ้ำเลย
เอ้า
กูเร็วกว่า
โงกุลผู้นี้หัวเหลืองเลย เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย เฮ้ยเห็นแบบที่กูเห็นหรือเปล่า
เห็น ยิงยิงยิง
บีหนึ่ง
double double ล่ม เชี่ย
ไหนวะ
เฮ้ยในบ้าน
หลังนี้หลังนี้
นี่ตรงนี้ เฮ้ยปืนปืนกูลงไม่ได้ปืนกูปืนกูสุดได้แค่นี้ ปืนกูงัดหัวลงไม่ได้ อื
ไม่เป็นไรกูยิงให้
ม
<laughs> รังแกพวกเด็กใหม่
<laughs> เป็นรุ่นพี่ภาษาอะไรกัน
มอง
ได้ยินเสียงของกุบกับกุบกับ
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
เฮ้ย
เฮ้ยยิงมา
ระเบิดข้ามหัว
ลงไปละ
ไม่กล้ามาส่งห้างเรา แล้วเพื่อนๆเราอะ เฮ้ยข้างหน้า หลังกำแพงเนี้ย หลังกำแพงเนี้ยเนี่ยนั่น
ปืนกลยิงมันแบงค์มันไม่มีปืนกลยิงมึง
อุ้ยมันโดนลอยมันโดนลอย
เอ้า โดนโดนอะไร
มันโดน เงินนั่นนั่นตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเอ็มมาเป้า
เฮ้ย
หนีเถอะ ยี่ห้า
ไม่ไหวก็หนีมา
สวย เฮ้ย
เหลือเลยมั่งอะ
เหลือแถวโกดังริมนู้นนะมีคนยิงกันอยู่
<laughs>
โอเคได้ยินละ
เราไปฟาร์มของที่มันฟาร์มมาให้เราแล้วดีกว่า ไม่อยากไม่อยากหยิบของจากพื้นมาสกปรก
ใช่
อยากหยิบในกล่อง
ต้องหยิบ เอาตายแล้ว
อดิเทพอดิเทพห้าใบ
เพื่อนยิงตาย
<laughs> ตัวชื่อเพื่อนอดิเทพเหรอ่ะ เก่งมากอดิเทพคุง
อดีเทพสี่
เฮียของเยอะมาก อะไรอะไม่หมดเหรอ สวยสวยอดิเทพ นายแม่งเก่งจริงนะ <laughs> เอางี้เอางี้น่าเกลียดว่ะ ทุเรศอ่ะ
ยิกเลยเหี้ย
มือแบบติ๊ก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 
ไม่มีของ อยากลองเป็นเจ้าแห่งปัตตภีว่าเมื่อล่ะ ลองดูเจ้าแห่งปัตตภีอะ
ขับยากเลย น่ากลัวตอนมันหันหน้า <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
อดิเทพ
นึกว่าศัตรูเอายาไปอยู่ท้ายรถถัง
ช่องไหน
โอ้โหยาอ่อน
มันต้องรอกับเพื่อนปะเนี่ย
โอ้ย
โอ้มันเกิดข้างล่างโอ้โหอ๋องเอ้ย
ไม่ใช่อ๋อเออมันเจอข้างล่าง
ยังจะเถียงอีกโถเอ้ย เก็บกระสุนไว้ยิงฮอหนุนอันนั้นน่ะเดี๋ยวก็หมด ไปก่อนตายก่อนนะเพื่อน
อืม
มีฮอจอดแบบสภาพดี
เออ
กลัวไม่มีแล้วเนี่ย
มีมีมี
เหรอ
เอาหัวลงมาไอ้โง่
ไอของหัวขาด
สลับตำแหน่ง
รับทราบแล้วครับ
ลงไปยิงดิไอ้เหี้ยกูจะขับอันนี้
โดนนัดหนึ่ง
กูไม่มียาไอ้
โอ้ยมึงก็หาเอาแถวนั้นน่ะ เดี๋ยวกูจะยิงครบจากไกล
ไอของชาร์จปะ
ๆเพราะมันหยุดยิงเลยว่ะมันหยุดยิงเลยว่ะพอกูเล็งอ่ะ
มันเงียบเลย
ยังมีดาดฟ้านะดาดฟ้าบนนี้
นี่ไงน้
หรือไม่มันก็น่าจะรอรับมึงอะ
มายา ยาอยู่ไหน อุ้ยผ้าพันแผล
ไปไหนหมดแล้วอะ
อืม
มันอยู่ตึกไหนมาได้ปะ
อยู่บนนั้นน่ะ
บนนั้นอย่างนั้นน่ะเหรอหึ
บนนั้นน่ะ มันมาร์กไม่ได้มันเงยหน้า
เงยหน้าเห็นละ
Watch out!
ตรงนี้เลยตรง mark เลยระเบิดได้
และ ไม่มีเลยยิงคูไว้ แบงค์มันเข้าไปแล้วแบงค์
กูเข้ามาแล้ว
อยู่ยิงกดได้หน่อย กูไปด้วยรอก่อน
Watch out!
ครับทราบแล้ว
ยิงกดไว้ยิงกดไว้ กดไว้
ชัด
สวย
มีเพื่อนมันยิงมาจากไกลๆนะ
ฟาร์มได้ไอ้เหี้ยสี่ลูกของกู
เพื่อนเราหรือเปล่า
ไหน เพื่อนเราอ่ะ <laughs> เฮ้ยนี่หิวของ ได้ไหม เอาสองกล่องเลยเออ
มีสไนไหม
เอาเอาไปหมดแล้ว
ไม่มีอ่ะ โอ้โหไม่มีสี่รูอ่ะ
มา
เฮ้ย
เฮ้ยรถมา
แล้วของมันไม่มีอะไรเลยอะ รถถังคนหนึ่งดิ
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันขับวนรอบ
ไม่รู้แล้วกูขอฟาร์ม ก่อนกูไม่มีปืน
Marked a location.
เห็นไหมอ่ะนะ
Marked a vehicle.
เฮ้ยมันขโมยรถถังเฮ้ยโดนยึดมาไอ้สัส โดนยึดมาเออเรียบร้อย โดนยึดมาไปแล้ว มึงตาย
แต่มันก็ลง
<laughs> ตายแน่
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ครบป้องกันกูทุกคน กูต้องใช้ของที่เพิ่งได้มาสินะ
อะไรอ่ะ
Their vehicle is smoking!
มันมีคนมาหามึงโอ๊ยกูตาย
กูล่วงไอ้เหี้ย กูจะตาย
Don't give up. Help! Your teammates can still recall you.
Please recall me.
กู
Got it.
เอ้ย
ล้มเหรอเนี่ย
เอ้ามันล้มพอด
แล้วไอ้อ่องก็ล้มเหรอเนี่ย
ี
มันสิต้องมาชุบละ
เพื่อนเบอร์สี่มามาช่วยหน่อย ไม่มีคนละ เฮ้ยมีว่ะ วิ่งมา ละ หรือไม่ก็เบอร์สี่ไปรอชุบไกลๆเลยก็ได้นะ แม่งก็ยิงกันมั่ว
I'm recalling a teammate.
บอกแล้วให้ขับรถถัง
Thanks.
ไอ้ที่ออกไปขับฮอ
ใครขับกูอยู่บนตึก
ไม่จริงอ่ะ
ไอ้ยิงเจี้ยอะไรกูยิงปืนรถถังอยู่ปืนยิงรถถัง
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะ
มันเถียงข้างตัวกู
มันไม่ยอมดูรอบตัว
ข้างๆไหนอะ
เฮ้ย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 ปอร้าย
เฮ้ยเฮ้ยแมงปอดี
ไปด้วยไปด้วย
แมงปออันตราย
ขึ้นมาไอ้พวกโง่
โอ้ไม่อันตรายเลยไม่มีปืนเลย โอ้ย
เฮ้ย ไปแก้แค้นเดี๋ยวนี้
ไปดีมีซีโร่
Let's go!
กู ยู เอ็ม พี ก็บอกเดียวเอาที่อะไรไปยิงเขาอะ
เออสู้ได้หมดอ่ะ
กูก็ยูซีทำไมแมงปอมันแบบ จึกชะงักชะงักไงไม่รู้วะ
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนขับอย่าสั่งครับกูคนขับ
นี่เนี่ย จึกจึกจึก เนี่ยนะเนี่ยนะ
เอ้แมงปอเน็ตไม่ดี
แมงปอแหลกแมงปอโยกซ้ายโยกขวา
ชะงักชะงัก แมงปอ
โอ้ยเพื่อนยิงแล้ว
อุ้ยเพื่อนมีเอดับด้วยวะ
เชี่ยอดิเทพ
ไปเลยไปเลย
อดิเทพอย่างตึง
ไปเลยไปไหนเนี่ย มาฟาร์ม
ถ้ามาเป็นบนสุดท้ายก็ฟาร์มเงียบเลยนะ ฟาร์มแบบจริงจัง
เงียบเชียบมาก
เมื่อไหร่อ่ะ ฟาร์มเสร็จยังอ่ะ
เสร็จละ
ยู เอ็ม พี ในมือกูมันสั่น
ก็เคลี้ยงทิ้งไง
ลุยกันเลย พร้อมแก้แค้นละ
เดี๋ยวนะ
เออ ส่องกล้องบนนี้ไม่ได้
ทำไมจะส่องไม่ได้
ไว้ละ ไม่ได้
ส่อง
นั่งโคตรเรียบร้อยเลย
ไม่ให้แบงค์จับเอวมึงไว้ดิ
อืม อ่ะเอวมา
เอายิง <laughs> นิ่งสุดๆอะ เอามันค่อยๆไหลนี่ว่ะค่อยๆตก
มีอะ
เฮ้ย
มันยิงไม่โดนหรอก
เฮ้ยมัน โอ้ เอ้ยเอ้ยหอยทำได้
กูโดดแล้วกูโดดแล้วกูโดดแล้ว
หอยหอยเปิดแล้วหอยเปิดแล้วเอาเลย
ใจโลกูเออ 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 ใจโลกูมันกลับด้านละ
ตายเหมือนกันเลย
แล้วทำไมแบงค์ตายอ่ะ
กูโดนตอร์ปิโดยัด
มีอีกคนเหรอ
อีเอเทพกูเก็บแรง
อดิเทพแม่ง เอาจริงละ top top สิบอะ top สิบประเทศไทยอะ บอก มาแน่
มาแล้ว
โอ้โหยังจะโดนอีกเหรอถ้าเหลืออีกสองคน และไอ้อ๋องก็คือไม่มีประโยชน์มากไอ้แบงค์เมื่อกี้ เออ
กูยิงให้แล้วไง damage กูตั้งเก้าร้อย
ไอ้แบงค์น็อกหนึ่ง
นี่เก็บแรง
น็อกหนึ่งกูรูดให้อีกสอง
เหี้ยเก็บแรงจะตายเลย
อืม
อดิเทพคง นี่เก็บแรงอะไร เขาเก็บแรงกัน
ออกมา
ตายแล้ว